สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลค่ะ วันนี้กัปตันพู่มีแข่งค่ะ การแข่งขันของชมพู่พรพรรณเกิดปราดวันนี้จะเจอกับงานยากงานหินนะ เพราะจะมาเจอกันกับคิมยอนคยองจากสโมสร Pinkspider นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยฮึงกุกไลท์ Pinkspider อยู่อันดับหนึ่งของตารางเลยนะคะทุกคน แล้ววันนี้ชมพู่พรพรรณเกิดปราดของเราจะสู้ได้หรือไม่ ดูจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะคะ ชมพู่เนี่ยจากการแข่งมา สี่ถึงห้า นัดนะ มาชนะเอา สอง เซตหลังนี้นะคะทุกคนคือฟอร์มเนี่ยเริ่มปรับเข้ากับเพื่อนในทีมได้ดีมากยิ่งขึ้น การเซตก็ถูกใจโค้ชมากยิ่งขึ้นนะคะ ทาง IBKAltos เนี่ยเกิดกระแสดราม่าบ่อยกว่าทีมอื่นเลยนะ เพราะว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดกับโค้ชนั้นเหมือนกับยังไม่จูนกันติดนะคะ เหมือนกับจูนกันยังไม่ติดนะ โค้ชบางทีก็อยากจะให้พรพรรณเซตช้า แต่พอพรพรรณทำแต้มได้ดี อ้าวก็บอกว่าอ่ะงั้นก็เล่นตามสไตล์ของตัวเอง เอายังไงกันแน่ก็ยังไม่ชัวร์สำหรับโค้ชของทาง IBKAltos แต่ทางด้านพรพรรณเกิดปราดค่ะ เธอก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะ เธอเป็นนักกีฬา เธอก็ต้องฟังโค้ชนะคะ เธอก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลายครั้งแล้วนะ บอกว่าไม่เป็นไร โค้ชให้เซตแบบไหน เธอก็จะทำตามนั้นนั่นเองนะคะ แล้วแต่โค้ชจะสั่งเลยนะ เพราะว่านักกีฬาก็ต้องทำตามโค้ชนั่นเองนะคะสำหรับทีม IBKAltos อ่อนในเรื่องของเกมรับนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของต่าย ยังอ่อนอยู่ค่ะทางด้านเกมรับนะ ส่วนทางด้านเกมรุกเนี่ยถือว่าใช้ได้นะ ขยับมาดีขึ้นนะคะ มีตัวต่างชาติอย่างอเบอร์ครอมบี้นะ ซึ่งอเบอร์ครอมบี้ตอนนี้คะแนนโดยส่วนตัวเลยนะ individual player คะแนนของเขานำสูงเลยนะ ทำแต้มได้ดีตบได้ดีค่ะ ยิ่งนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอเบอร์ครอมบี้ทำดีมาก ชมพู่พรพรรณเนี่ยเซตให้สวยๆหลายลูก แล้วก็ตบตบฝัง ตบจม ตบแล้วบอลตายนะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย defense ยากเลยนะ แต่วันนี้จะมาเจอกันกับฮึงกุก Pinkspider ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะตบฝังตบตายเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าเกมรับของทางฮึงกุก Pinkspider เขาเหนียวมากๆค่ะ อันดับหนึ่งของตารางอ่ะไม่เหนียวได้ยังไงคะเพื่อนๆ แล้วก็มีตัวตบอย่างคิมยอนคยองนะคะ เพื่อนในทีมเนี่ยก็พูดเสมอนะ เวลาคิดอะไรไม่ออกบอกเจ๊คิมนะคะ เขาก็จะตบมาเป็นแต้มให้นั่นเองค่ะ วันนี้คิมยอนคยองได้ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน แล้วก็ชมพู่พรพรรณเกิดปราดแต่เชื่อว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน แล้วเป็นอดีตกัปตันทีมทั้งคู่ด้วย เรามาดูกันนะคะว่าการดวลกันครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรจะมันแค่ไหนใครจะเอาชนะใครได้แล้วจะเอาชนะได้กี่เซตสกอร์เป็นยังไงเราก็คอยมาลุ้นมาเชียร์กันค่ะ วันนี้ขอพูดถึงเกมรุกของเอ่อทาง IBKAltos เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็น สโมสรที่มีนักกีฬาชาวไทยมาอยู่นะคะถ้าเกิดว่าบอลแรกดีนะขอให้เกมรับเนี่ยรับเหนียวเหนียวเถอะขอรับบอลแรกดีนะถ้ารับบอลแรกดีพรพรรณเซตได้เข้ามือเพื่อนทำเกมรุกได้น่ากลัวเหมือนกันนะสำหรับทาง IBKAltos นะคะไม่ใช่ธรรมดานะเมื่อก่อนแรกๆเนี่ยยังรู้สึกว่าเป็นทีมอ่อนทีมท้ายตารางค่ะแต่พอเพื่อนในทีมเริ่มเล่นกันเข้าขามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นพโยซึงจูไม่ว่าจะเป็นบิทานี่นะคะหรือว่าอเบอร์คอมบี้นั่นเองนะเขาจะมีวิธีการจัดการลูกได้ดีเมื่อพรพรรณเซตเข้ามือนะคะจะเซตสั้นเซตยาวได้หมดนะถือว่าขยับมาดีเลยมีการเข้ากันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะขอให้เกมรับเหนียวเหนียวเถอะส่วนทางด้านฮึงกุก Pinkspider ไม่ต้องพูดถึงค่ะเรื่องของเกมรุกเนี่ยเยี่ยมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคิมซูจีคิมยอนคยองนะคะแล้วก็ผู้เล่น local อื่นๆเนี่ยเขาทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็ตัวต่างชาติเขาเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะคนนี้เนี่ยเข้าขากันกับคิมได้ดีมากเลยนะคะส่งบอลให้ใครก็ได้สำหรับทางฮึงกุก Pinkspider แล้วเกมรับเหนียวด้วยนะคะคิมเองเนี่ยก็รับบอลแรกดีนะรับลูกเสิร์ฟดีนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยคู่แข่งขันชอบเสิร์ฟมาจี้คิมเหมือนกันเพื่อให้คิมเหนื่อยขึ้นไปตบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาจี้ทางคิมแต่ปรากฏว่าเจ๊คิมก็คือเจ๊คิมค่ะเขารับบอลแรกเองแล้วเขาก็วิ่งไหลมาตีเองประจำเลยนะคะถ้าใครได้ดูเกมการแข่งขันนะคะถือว่าสุดยอดอยู่แล้ววันนี้ก็ต้องมาดูการปรับแผนของโค้ชด้วยว่าโค้ชเนี่ยจะรู้จักใช้งานชมพู่พรพรรณเกิดปราดหรือเปล่าอย่างนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกระแสชื่นชมโค้ชนะคะว่าโค้ชใช้งานเป็นแล้วรู้จักเอาพรพรรณออกมาพักบ้างเพื่อให้พรพรรณได้มองเกมโดยภาพรวมว่าเพื่อนในทีมบกพร่องตรงไหนพอเธอได้กลับลงไปเล่นในสนามอีกทีหนึ่งเธอก็จะปรับได้นั่นเองค่ะส่วนโค้ชของทางฮึงกุก Pinkspider เนี่ยก็ถือว่าได้ชื่ออยู่แล้วนะคะในเรื่องของการทำการบ้านนะเพราะว่าทางฮึงกุกเนี่ยเขาก็เคยประกาศเอาไว้ว่าเขาจะเอาชนะให้ได้ในทุกเกมการแข่งขันโค้ชเนี่ยทำการบ้านหนักแน่ๆศึกษามาทุกทีมดีแน่ๆนะคะแต่ว่าทางฮึงกุกก็มีแพ้ให้กับทางเรสปาร์คนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเจอกันระหว่างคิมยอนคยองกับเมกาวตีถือว่าเป็นแมตช์ที่เดือดเดือดเลยทีเดียวนะคะวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะไปดูสื่อของเกาหลีเนี่ยนะคะก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าสื่อเกาหลีให้คะแนนไปทางฮึงกุก Pinkspider ว่าจะเป็นทีมที่จะสามารถเอาชนะ IBKAltos ได้บางคนบอกว่าเอาชนะ สามศูนย์ บางคนบอกว่า สามต่อหนึ่ง เซตนะคะหรือบางคนเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงความคิดเห็นนะอันนี้เป็นคอมเมนต์จากแฟนๆชาวเกาหลีใต้นะคะสื่อเองเนี่ยก็มาคอยจับตามองค่ะเพราะว่าเป็นอดีตกัปตันทีมชาติทั้งคู่ด้วยนะคะก็มาดูกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับการแข่งขันนะคะจะเกิดขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยวันนี้นะคะคือวันที่สี่พฤศจิกายนปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ชมง่ายค่ะสำหรับการแข่งขันของทางเกาหลีนะคะดูได้ทางช่อง YouTube ที่ชื่อว่า บูซิม นะคะ บี ยู เอส ไอ เอ็ม นะคะ บูซิม สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้เลยนะคะแล้วเจอกันในตอนถ่ายทอดสดนะคะสวัสดีค่ะ